في وسط بستان الحلي بالزهر والسرور.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ในหัวข้ออัลอิสติหซานนะครับ อัลอิสติหซานถือเป็นแหล่งที่มาฮุกุมในกฎหมายอิสลามที่บรรดาปราชญ์มีลักษณะแตกต่างกันนะครับ เรามาดูความหมายของอัลอิสติหซานก่อนนะครับ ความหมายทางภาษานะครับ อัลอิสติหซานหมายถึงการจัดหรือการถือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดี หรือการติดตามหนทางที่ดีนะครับ ต่อไปความหมายทางวิชาการนะครับ คำว่าอัลอิสติหซานเนี่ยบรรดาอุลามะฟิกนะครับได้ให้คำนิยามไว้หลากหลายท่านนะครับ แต่จะขอยกในส่วนของท่านอบูฮัสซันอัลกัรคีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคำนิยามที่ถือว่าครอบคลุมมากที่สุดคำนิยามหนึ่งนะครับ ก็คือท่านให้คำนิยามว่าอัลอิสติหซานคือ การเปลี่ยนจากบทบัญญัติที่คล้ายคลึงกันของปัญหา โดยหันไปใช้บทบัญญัติอื่นที่ต่างกัน เพราะมีเหตุผลที่หนักแน่นกว่านะครับ กล่าวง่ายๆคือว่าอัลอิสติหซานเนี่ย คือการเลือกใช้กฎเกณฑ์ที่แตกต่างจากกฎทั่วไป เนื่องจากมีเหตุผลที่เข้มแข็งกว่า เช่น มีความจำเป็นหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์นะครับ โดยพื้นฐานแล้วเป็นการเบี่ยงเบนจากการกิยาสทั่วไป เมื่อเห็นว่ากิยาสอาจนำไปสู่ความยากลำบากหรือความไม่ยุติธรรมครับ ครับคำดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการใช้คำจากรากศัพท์เดียวกันที่มีในอัลกุรอาน หรือในคำพูดของซอฮาบะห์เช่นในอัลกุรอานก็คือในสุเราะห์อัสซูมัรอายะห์ที่ 18 นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนนิรเราะญีมอัลลซีนยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนอะห์ซะนะฮ์ บรรดาผู้ที่สดับฟังคำกล่าว แล้วปฏิบัติตามที่ดีที่สุดของมัน ครับต่อไปจะเป็นประเภทของอิสติหซานนะครับ ประเภทจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ 1. อิสติหซานกิยาซีนะครับ หรือ นิยามก็คือการเปลี่ยนจากการใช้หลักการกิยาสที่ปรากฏความคล้ายคลึงกันอย่างชัดเจน โดยหันไปใช้กิยาสที่ปกปิด เพราะมีเหตุผลหนักแน่นกว่า ก็คือง่ายๆนะครับก็คืออัลอิสติหซานกิยาซี ก็คือการละเว้นกิยาสทั่วไปเพื่อเลือกใช้กิยาสพิเศษที่เหมาะสมกว่านะครับ ตัวอย่างของประเภทแรกครับก็คือว่าการเป็นเจ้าหนี้ร่วมกันสองคนขึ้นไป หากเจ้าหนี้คนใดคนหนึ่งรับการชำระหนี้จากลูกหนี้เท่าจำนวนหนี้ของตนแล้ว เจ้าหนี้คนดังกล่าวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปคนเดียวทั้งหมดได้ เพราะว่าเจ้าหนี้อีกคนก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับในการได้รับส่วนแบ่งจากเขา ตามหลักการนี้หากเงินชำระหนี้ที่รับไปนั้นสูญหายไป ก็ควรถือว่าเป็นการสูญหายของเจ้าหนี้ทั้งสองคน แต่ในหลักการอิสติหซานกิยาซี ให้ถือว่าเงินที่หายไปนั้นเป็นส่วนของเจ้าหนี้ผู้รับเพียงผู้เดียว ส่วนที่เหลืออยู่กับลูกหนี้ให้เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้อีกคน ทั้งนี้เพราะเจ้าหนี้ที่ไม่ใช่ผู้รับไม่จำเป็นจะต้องขอแบ่งกับเจ้าหนี้ผู้รับเสมอไป เพราะเขาสามารถที่จะยอมให้ส่วนที่ได้รับเป็นของเจ้าหนี้ผู้รับเพียงผู้เดียว โดยที่เขาจะไปเรียกร้องหนี้ของเขาจากลูกหนี้เอง
2 อิสติหซานดอรูเราะห์นะครับ นิยามก็คือการกำหนดบทบัญญัติในลักษณะที่ขัดกับหลักการกิยาสหรือหลักทั่วไป เพราะมีความจำเป็นที่ต้องทำ หรือเพราะจะทำให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์อย่างแน่นอน ในการสนองความต้องการหรือขจัดความยากลำบากของสังคม ทั้งนี้เพราะการยึดการใช้กิยาสหรือหลักทั่วไปนั้น บางครั้งอาจทำให้เกิดปัญหาหรือความไม่ยุติธรรมได้
ครับ ตัวอย่างของอัลอิสติหซานดอรูเราะห์นะครับ ผู้รับฝากและผู้ที่มีฐานะเหมือนผู้รับฝาก ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจ จึงไม่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัยลูกจ้างนั้น แต่ในหลักการของอัลอิสติหซานแล้ว ได้มีการจำแนกระหว่างลูกจ้างเฉพาะที่ทำงานให้แก่นายจ้างคนเดียวกับลูกจ้างที่รับจ้างทั่วไป กล่าวคือ ลูกจ้างประเภทหลังหรือว่าลูกจ้างที่รับจ้างทั่วไปนั้น จะต้องรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของนายจ้างที่เกิดความเสียหายในช่วงที่ทรัพย์สินดังกล่าวอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเขา แม้ว่าจะเป็นความเสียหายที่เกิดจากเหตุสุดวิสัยก็ตาม ทั้งนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขารับจ้างเกินกำลังความสามารถที่จะทำได้ อันมีผลทำให้ผู้จ้างได้รับความเสียหายนั่นเองครับ
ต่อมานะครับปราชญ์ฮานาฟีได้แบ่งเพิ่มอีกสองประเภทก็คืออิห์ติซานซุนนะห์คือการหันเห จากฮุกมซึ่งเป็นผลกิยาสหรือหลักการทั่วไปโดยหันไปใช้ฮุกมที่แตกต่างกันซึ่งถูกกำหนดโดยซุนนะห์ เช่นนะครับการห้ามซื้อขายสิ่งของที่ยังไม่มีแต่อนุมัติการขายเพื่อสลามหรือก็คือการซื้อขายล่วงหน้าเองนะครับ มีหะดีษที่ว่า จากฮะกิมนะครับอิบนุฮิซามเล่าว่าฉันได้กล่าวว่าโอท่านรอซูลมีคนมาหาฉันเพื่อมาขอซื้อจากฉันแต่ว่าสิ่งนั้น ยังไม่มีจะขายให้แก่เขา จากนั้นฉันก็ซื้อสิ่งดังกล่าวจากตลาดท่านกล่าวว่าเจ้าอย่าขายสิ่งที่ยังไม่อยู่กับเจ้า จากบทหะดีษนี้นะครับท่านนบีได้กล่าวว่า เราไม่สามารถซื้อขาย บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีอยู่กับเรานะครับแต่จะมีหะดีษที่กล่าวว่า หะดีษที่ยกเว้นที่สามารถซื้อขายได้นะครับก็คือ จากอิบนุอับบาสเล่าว่าท่านนบีได้มายังมะดีนะห์ในขณะที่ชาวมะดีนะห์ทำการซื้อขายสลัมผลไม้เป็นเวลา1 ปีและ2 ปี ท่านจึงกล่าวว่าใครก็ตามที่ซื้อขายสลัมเขาจงซื้อขายสลัมโดยกำหนดปริมาณที่แน่นอนและน้ำหนักที่แน่นอน จนถึงกำหนดเวลาส่งมอบที่แน่นอน จากหะดีษนี้เราสามารถทำการซื้อขายล่วงหน้าหรือว่าการขายแบบสลัมได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่สองที่ปราชญ์ฮานาฟีได้แบ่งเพิ่มมาคืออิสติฮซานอิจมะก็คือการหันเหจากฮุกมซึ่งเป็นผลของการกิยาสหรือฮุกมที่เป็นไปตามหลักการทั่วไป โดยหันไปใช้ฮุกมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นฮุกมที่ถูกกำหนดโดยอิจมะเช่นนะครับการจ้างทำของหรือที่เรียกว่าอิสติสนะนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาระหว่างผู้จ้างและก็ผู้รับจ้างนะครับ เพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือทำจ้างให้ทำของ โดยกำหนดราคาซื้อขายที่แน่นอนนะครับ สัญญาเช่นนี้ตามหลักการแล้วถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาซื้อขายสิ่งของที่ยังไม่มีแต่ให้ทำได้ เพราะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านานนะครับ โดยไม่มีการปฏิเสธจากบรรดานักปราชญ์กฎหมายอิสลามแต่อย่างใดนะครับ จึงมีผลเหมือนกับอิจมะนั่นเอง
ครับ ความจริงแล้วการถือว่าวิธีการกำหนดฮุกมโดยใช้หลักการสองประเภทหลังดังกล่าวมานี้เป็นการกำหนดบทบัญญัติโดยใช้หลักการอิห์ติซานนั้นไม่น่าจะถูกต้องนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าประเภทแรกนั้นถือว่าเป็นการกำหนดโดยใช้ตัวบทของซุนนะห์และในประเภทที่สองนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้อิจมะห์มิได้เป็นการกำหนดฮุกมโดยใช้หลักการอิห์ติซานแต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าอิห์ติซานที่แท้จริงนั้นคือการหันเหจากการใช้หลักการทั่วไปในกรณีที่ไม่มีตัวบทด้วยการกำหนดฮุกมที่เหมาะสมกับปัญหานั่นเองนะครับ
ต่อไปนะครับทัศนะของปราชญ์กฎหมายอิสลามที่มีต่ออิสติฮซานซึ่งแบ่งเป็น2ทัศนะใหญ่ๆนะครับในทัศนะแรกก็คือมัซฮับฮานาฟีมัซฮับมาลิกีและมัซฮับฮัมบาลียอมรับในหลักการอิสติฮซานครับแล้วก็ในทัศนะที่2คือมัซฮับชาฟีอีไม่ยอมรับในหลักการอิสติฮซานนะครับซึ่งเรามาดูในมัซฮับแรกกันเลยนะครับซึ่งมัซฮับฮานาฟีมัซฮับมาลิกีและมัซฮับฮัมบาลี เห็นว่า หนึ่ง เป็นการเปิดโอกาสให้มุจตะฮิดใช้หลักการดังกล่าว เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์หรือขจัดความเสียหายนะครับ และสอง จากการสังเกตตัวบทต่างๆ ของอัลกุรอานและอัลหะดีษจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากหลักการทั่วไป โดยหันไปใช้บทบัญญัติอื่นเพื่อผลประโยชน์ เช่นการอนุญาตให้กินสิ่งต้องห้ามในยามจำเป็นได้นะครับ ส่วนมัซฮับชาฟีอี ที่ปฏิเสธนะครับ อิหม่ามชาฟีอีกล่าวว่าผู้ใดที่ใช้หลักการอิสติหซาน แท้จริงเขาได้กำหนดบทบัญญัตินั้นขึ้นมาเอง คำดังกล่าวเป็นการประณามผู้ใช้หลักการนี้ในการกำหนดฮุกกม เพราะสิทธิดังกล่าวอยู่ที่อัลลอฮ์เพียงผู้เดียว อย่างไรก็ตาม อิหม่ามกอซาลี ซึ่งสังกัดมัซฮับชาฟีอี เห็นว่าไม่อาจปฏิเสธหลักการดังกล่าวได้ เพียงแต่การเรียกว่าอิสติหซานเท่านั้นที่เป็นปัญหา สรุปว่าอิสติหซานถูกปฏิเสธโดยมัซฮับชาฟีอี คืออิสติหซานที่มีคำนิยามว่าสิ่งที่มุจตะฮิดถือว่าดีด้วยสติปัญญาของตัวเอง ซึ่งจะสรุปเป็นสามทัศนะดังนี้นะครับ หนึ่ง อิสติหซานที่ใช้ได้โดยไม่ต้องสงสัย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติที่คล้ายคลึงกันของปัญหา โดยหันไปใช้บทบัญญัติอื่น เพราะมีเหตุผลที่หนักแน่นกว่า ซึ่งการกระทำเช่นนี้ไม่มีปราชญ์สาขาวิชาอุซูลุลฟิกฮ์ท่านใดเลยที่เห็นว่าทำไม่ได้ รวมถึงอิหม่ามกอซาลี และสอง อิสติหซานที่ใช้ไม่ได้โดยไม่มีข้อสงสัย นั่นคือสิ่งที่มุจตะฮิดถือว่าดีโดยอาศัยความคิดเห็นหรือความชอบของตนเอง แม้จะขัดกับหลักฐานก็ตาม และสาม อิสติหซานที่บรรดาปราชญ์กฎหมายอิสลามมีทัศนะขัดแย้งกัน นั่นคือการเปลี่ยนบทบัญญัติที่ถูกกำหนด โดยตัวบทหรือกิยาสหันไปใช้บทบัญญัติตามจารีตประเพณี เช่น การไม่ถือว่าเนื้อปลานั้นเป็นเนื้อ เพราะโดยประเพณีการใช้ภาษานั้น เนื้อปลาจะไม่เรียกว่าเนื้อ แม้ว่าในอัลกุรอานจะเรียกว่าเนื้อก็ตาม
الزهر والسرور لي والعود دندندن لي وطبل طب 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 لي طب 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 لي وسقف سقف.